ช็อตในตำนาน ใหม่ดาวิการวมเฟรมกับซูฉี นางแบบคนดัง ในงานแฟชั่นบุลการี เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ใหม่ดาวิกาโฮเน่ ก็ได้ถูกเชิญให้ไปร่วมงานกาล่าดินเนอร์ ครบรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี จากแบรนด์บุลการี ในฐานะ Friend of the House หนึ่งเดียวจากประเทศไทย ซึ่งไฮไลท์เด็ดอยู่ที่วินาทีประชันความสวย ซึ่งใหม่ดาวิกาได้ถ่ายรูปคู่ซูฉี นางเอกดาวค้างฟ้าแดนมังกร ความประทับใจยังคงไม่หมดเท่านี้ เมื่อหนึ่งในทีมงานของซูฉีได้พูดทักทาย และเรียกชื่อใหม่ด้วยภาษาจีน เธอจึงกล่าวขอบคุณกลับไป เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์น่ารักที่ตราตรึงใจหลายคนมากเลยทีเดียว โดยการปรากฏตัวในครั้งนี้ของใหม่ดาวิกา มาในชุดซีทูแนบเนื้อ อวดหุ่นสวย เสริมความโดดเด่นด้วยผ้าคลุมยาวสีม่วงจากมิสโซฮี คอลเลคชันโอตูกูสปริง สองพันยี่สิบสี่ โดยการร่วมเฟรมของสองสาว ถือเป็นที่จับตามองเป็นอย่างมากหลังถ่ายภาพคู่ เรียกได้ว่าหลายคนยกให้เป็นเฟรมทองคำแห่งปีเลยทีเดียว
Where the lighting?
Sorry.
เดี๋ยวกล้องเขาก่อนนะ
Ouais, ouais. Je suis comme lui, je suis comme lui.
Okay. One more on this camera. Thank you. Thank you.
Just, just, just one second. <laughs> Sorry.
You want to maybe try to do it in a different uh, background?
Sorry. Ah, different background, yeah, we can try.
Okay.
What do you want? Where, where can we, uh,
Si je préfère faire euh, là-bas.
maybe just in the middle like this?
Okay. How are we? One week.
Okay. Ready? Yep. Right. Yeah. Wow. One more. Thank you very much.
See you later. See you later.
อ๋อพี่ก้าว